สวัสดีพี่น้องที่รัก โลกที่ป่าเถื่อนแบบมีวัฒนธรรมพี่น้อง คนเรานะพี่น้องนะเกิดมา เป็นคนมีธรรมชาติที่อ่อนแอ เพราะบาปกำเนิดติดตัวกันมาพี่น้อง เราจะเห็นความเป็นคนที่มีนิสัยของการมีตัวเองอย่างมากๆในหลายๆเรื่อง <coughs> การที่คนเราจะเห็นแก่ตัว สนใจแต่เรื่องของตัว ไม่อยากจะไปช่วยเหลือใคร จะแอบทำอะไรของตัวไม่ให้ใครเห็น กลัวจะมีคนมาแย่งผลประโยชน์ จะหวง จะไม่อยากแบ่งใคร ไม่ค่อยมีใครอยากจะไปช่วยเหลือใคร ทุกคนอยากจะอยู่ของตัวคนเดียว แต่ในเวลาเดียวกัน <coughs> ถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของคนอื่น อะไรที่จะได้รู้ ว่าเขาเป็นอย่างไร มีของอะไรบ้าง มีเรื่องไม่ดีอะไร ครอบครัวลูกเต้าญาติพี่น้องเขาเป็นอย่างไร ก็กลับชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน อยากรู้อยากเห็น อย่างนี้ ทุกคนกลับอยากจะไปคบค้าสมาคม สังสรรค์กันกับคนอื่น ตั้งวงเล่า อยากจะไปนั่งคุยนั่งเมาส์ นั่งคุยโทรศัพท์ นั่งดื่มกาแฟ ไปกินส้มตำ แชทไลน์อ่านสื่อโซเชียล คุยได้เป็นวันๆ ถ้าเป็นการสอดรู้สอดเห็นซุบซิบนินทา เรื่องของคนอื่น ถ้ายังดีๆ ถูกคอลงรอยกัน ก็เป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้กัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ขัดกันเองในการสนทนาระหว่างกันสองคน หรือกับคนส่วนใหญ่ในกลุ่ม ก็จะแตกคอทะเลาะกันทันที เพราะมีอะไรมาโดนตัวเองเข้าให้แล้ว นั่นแหละ ธรรมชาติพื้นๆของความเป็นคน ที่มีบาปกำเนิดติดตัวมา มักจะต้องเป็นกันอย่างนี้ทุกคนไม่เว้นใคร แล้วอย่างไรพี่น้องที่รัก สังคมโลก ได้เอาทางพระเข้ามาข่มพี่น้อง ด้วยการหาวิธีทางสังคม เพื่อแก้นิสัยไม่ดีพวกนี้ใช่ไหม ใช่แล้วพี่น้องใช่ สังคมจึงหาวิธีสอน มารยาท สอนการเข้าสังคม การจะอยู่ในสังคม ต้องคิดต้องทำต่อกันอย่างไร เกิดเป็นการค่อยๆเอาเรื่องความเชื่อที่พระสอนว่า ก่อนที่เราจะมีบาปกำเนิด คนเราเขาอยู่กันดีๆอย่างไรในสวรรค์ เรารักตัวเองอย่างพอดีพอดี เพราะพระรักเราแล้ว มันเป็นอย่างไร และเรารักคนอื่นเหมือนที่พระรักเรา และที่เรา รักตัวเอง กัน มันเป็นอย่างไร นั่นแหละ จึงเกิดเป็น มารยาทสังคม วิธีเข้าสังคม เกิดเป็นการศึกษา วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ทั้งนี้ก็เพื่อจะยกระดับความเป็นคน จากที่มีนิสัยตามธรรมชาติ บาปกำเนิดแบบตัวใครตัวมัน เมื่อพูดถึงประโยชน์ และแบบสอดรู้สอดเห็น เมื่อพูดถึงเรื่องชาวบ้านนั้น ให้ขึ้นมาเป็นคนที่ เก็บอาการพวกนั้นเอาไว้หน่อย อย่าให้มันโจ๋งครึ่มเด่นชัดนัก รู้จักมียางอายกันสักหน่อย ให้มันดู เป็นผู้ดี มีการศึกษา มีวัฒนธรรม กันขึ้นมาสักนิดหนึ่ง แต่พี่น้องที่รัก มันยังไม่ได้เอาความคิดของพระมาใช้ให้ ตรงตามจุดประสงค์แท้ๆ คือให้พยายามด้วยความซื่อตรงจริงใจ มันแค่พยายามเก็บอาการเอาไว้หน่อยเท่านั้นเอง เป็นการสร้างภาพภายนอก ว่าไม่มีนิสัยไม่ดีพวกนั้น จะยังคงอยากจะมี อยากจะทำต่อกัน ไปก็ได้ แต่อย่าให้ใครเขารู้ อย่าให้ใครเขาจับได้ มันจะดูโง่ ดูไม่มีชั้นเชิง ดูไม่มีศิลปะ ในการเป็นคนมีบาปกำเนิด ไหนๆจะเลวทั้งที เลวให้มันแนบเนียนหน่อย อย่างนี้ถึงจะสมเป็นคนที่เหมาะ จะใช้ชีวิตอย่างคนมีการศึกษา มีมารยาท มีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีหน่อย พี่น้องที่รัก นั่นแหละ คนในโลกส่วนใหญ่ ได้พยายามพัฒนาตนเอง ด้วยการสอนมารยาท ให้การศึกษา สอนให้เรียนรู้ ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม เพียงเพื่อให้ตัวเอง ยังคงรักษานิสัยไม่ดีเพราะบาปกำเนิดนั้นเอาไว้ เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคม โดยที่จะต้องไม่ไปทำตัวป่าเถื่อนกันอย่างแต่ก่อนเท่านั้นเอง แต่ให้ทำตัวที่จะไม่รักตัวเองอย่างที่พระรัก แต่จะรักตัวเองอย่างเกินเลยไม่มีขอบเขต จะไปเอาเปรียบเหยียบย่ำทำร้ายใครเขาก็ยังได้อยู่ เพียงแต่ต้องทำอย่างแนบเนียน ให้ใครเขาว่าเราตรงๆไม่ได้ ว่าเราอะไม่เคยคิดดีกับใครเลยทั้งสิ้น พี่น้องที่รัก เพราะฉะนั้น การอบรมบ่มเพาะที่สังคมโลกพยายามจะให้การศึกษาผู้คน จากเดิมที่เป็นคนใช้ไม่ได้อย่างไร้วัฒนธรรมการศึกษา ก็ให้มาเป็นคนใช้ไม่ได้ กันเหมือนเดิม แต่อย่างมีวัฒนธรรมการศึกษาเท่านั้นเอง คือเปลี่ยนแปลงแค่ วิธีการเป็นคนใช้ไม่ได้ให้ดูดีกว่าเก่า หาได้มีเจตนาความตั้งใจ จะเปลี่ยนแปลงการเป็นคนใช้ไม่ได้ของตนเลยไม่ แล้วอย่างนี้พี่น้องที่รัก เราจะอยู่ในโลกนี้กันอย่างไรดี ถ้าหากว่าใครคนหนึ่งเกิดอยากจะมีความเชื่อ ติดตามพระขึ้นมาจริงๆเข้า เพราะ วิธีการของสังคมโลก เขาแก้ไขอะไรอะไรที่มันดูไม่ดีในสังคม ด้วยเจตนาแอบแฝงที่จะยังคงรักษาผลประโยชน์ของคนหมู่มาก ที่จะเอาเปรียบคนที่มีศิลปะการครองชีพน้อยกว่า และอยู่อย่างกีดกัน คนที่สู้เล่ห์เหลี่ยมของคนสร้างภาพเขาไม่ได้ ให้ต้องตายไปจากสังคมเอง ช่วยไม่ได้ เขาถือว่าใครดีใครอยู่พี่น้อง เขาไม่ได้คิดอย่างที่พระคิดกันเลย ว่าคนเราจะต้องรักและให้อภัยแก่กัน ไม่ว่าใครจะทำผิดอย่างไร เราก็ต้องรอกันเสมอ เราต้องหวังให้คนเราทุกคนกลับสวรรค์กันให้ได้ พี่น้องเอ๋ย วันนี้พระคัมภีร์เล่าว่า คนในโลกที่เขาใช้ชีวิตอยู่กันอย่างนั้นนะ พวกเขาเห็นความกล้าที่จะใช้ชีวิตให้มันสูงกว่าแค่การมีมารยาทแบบผู้ดีจอมปลอม การเป็นคนมีการศึกษาแบบคนเห็นแก่ตัวรู้มากเอาเปรียบ การเป็นคนมีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีแบบแค่พอให้ไม่ดูเลวอย่างป่าเถื่อนเหมือนเก่าเท่านั้น แต่ก็ยังคงโหดร้ายป่าเถื่อน ไม่แพ้กันอยู่ดีของคนอีกพวกหนึ่งที่คิดสูงขึ้นไปในการใช้ชีวิตมนุษย์จริงๆ ไม่ใช่แค่ให้มีมารยาท มีการศึกษา มีวัฒนธรรมเอาไว้กลบเกลื่อนความเลวร้ายเห็นแก่ตัว ให้ดูไม่ป่าเถื่อนเหมือนเก่าเท่านั้น แต่ตั้งใจจะพยายามเอาชนะนิสัยเห็นแก่ตัวที่มีในตนเองให้ได้จริงๆ และเขามองดูคนพวกนี้ที่มีความกล้าอย่างนี้ว่า ก็ไม่เห็นจะเป็นคนดีวิเศษเหมือนอย่างพวกรู้ผู้รากมากดี มีการศึกษาสูงสูงเหมือนอย่างคนทั้งหลายในสังคมโลกที่ใครๆเขายกย่องไว้สูงเลิศเลอแต่อย่างใดเลยพี่น้อง พวกเขารู้สึกแปลกใจมากว่าไม่น่าจะมีคนกล้าแบบนี้ในโลกได้ เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครไม่สนใจผลประโยชน์ของตัวเอง และไม่สนใจที่จะสอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้านอย่างจริงใจได้ขนาดนี้พี่น้อง แล้วยังจะมีชีวิตอยู่รอดได้ในโลกที่ป่าเถื่อนแบบมีวัฒนธรรมอย่างนี้ ใครมันจะกล้ามาใช้ชีวิตคัดง้างกับพวกเขาที่พร้อมใจกันเลวแบบมีวัฒนธรรมอย่างพวกเขาได้ มันช่างกล้าเสียเหลือเกิน อยากจะดูน้ำหน้านักว่าจะไปได้สักกี่น้ำเชียว นั่น พี่น้อง คนในโลกเขาคิดกับพวกเราคนดีที่อยากจะติดตามพระจริงๆอย่างนี้นะพี่น้อง พี่น้องรู้ไหม แล้วพวกเขารู้ด้วยนะ ว่าความคิดของพวกเราเป็นอย่างไร นั่นก็คือพวกเขารู้ว่าพวกเราพยายามจะเอาความรัก ความจริงใจมาใช้ให้ได้จริงๆในการอยู่ร่วมกันกับพี่น้องทุกคนในโลก ไม่ว่าคนในโลกจะยังคงอ่อนแอบกพร่องกันอย่างไร แต่เราจะไม่ไปเอาเปรียบเบียดเบียนใครเขาทั้งนั้น เราจะอยู่กับเขาดีๆ เราจะแบ่งปันกับเขา ถ้าเขายังดีไม่ได้ จะมาเอาเปรียบเรา เราก็จะไม่ไปตอบโต้ เราจะอดทนรอ เพราะเราเชื่อว่าพระน่ะจะดูแลเราพี่น้อง และโลกนี้ไม่ใช่ที่อยู่ถาวรของเรา เพราะฉะนั้น เราไม่สนใจที่จะต้องลำบากและตายในโลกนี้ เดี๋ยวเราก็กลับสวรรค์กันแล้ว แต่เราจะช่วยให้คนอื่นที่เขาไม่ดี ได้กลับสวรรค์ไปกับเราด้วย นี่เราคิดของเราอย่างนี้พี่น้อง เราคิดของเรากันอย่างนี้ เป็นความคิดของพระเยซูเจ้าที่มาสอนวิธีการมีชีวิตที่ดีแก่เรา เพราะฉะนั้นพี่น้อง เราไม่ได้เอาแค่การเป็นคนมีมารยาท มีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี มีการศึกษาสูง แต่เพียงภายนอก โดยไม่ได้ มีความจริงใจ ที่จะเอาความคิดของพระที่สอนให้เรารักตัวเอง อย่างที่พระรักพอแล้ว และให้ไปรักกันและกัน แม้คนในโลกเขาจะอ่อนแอกันอย่างไร เราก็จะยังรักกัน เราจะไม่เอาแต่ตัวเอง แต่เรากลับสนใจกันและกัน แต่กลับสนใจกันเฉพาะเพื่อที่จะอยากได้ใคร่รู้เรื่องของคนอื่น เพื่อที่จะอิจฉาริษยาหรือเหยียบย่ำกัน อย่างที่คนในโลกเขาเป็นกันอย่างนั้น เราไม่เอา นี่แหละ เราจะเอาความคิดของพระ มาใช้ในชีวิตของเราอย่างแท้จริง ซึ่งไม่จำเป็นต้องขึ้นกับการแค่ มีมารยาทผู้ดีแต่เปลือก แค่การมีการศึกษาสูง แต่ไม่กระเทาะเข้าไปถึงใจข้างใน แค่การมีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ที่ดีภายนอก แต่ไม่มีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีความรักที่แท้จริงอย่างที่พระสอนเราในฐานะลูกพระในสวรรค์เลย พวกฟาริสีคัมภีราจารย์ ถึงได้สงสัยว่าทำไมพวกสาวก ที่ไม่มีการศึกษา สูงอย่างพวกเขา ถึงได้ทำตัวดีขนาดนี้ได้ การศึกษาก็ไม่ได้สูงอย่างพวกเขาจะมาดีอย่างอย่างนี้ได้อย่างไร แถมดีกว่าพวกเขาเสียอีกด้วย ดีอย่างนี้แล้วจะอยู่รอดได้จริงหรือ พวกเขาสงสัยกันพี่น้อง เพราะดีแต่เปลือกเปลือกอย่างพวกเขา เขามีประวัติศาสตร์มนุษย์รับรองมาหลายชั่วอายุคนแล้ว ว่าคนรู้มากเอาเปรียบทำดีสร้างภาพย่อมอยู่ในสังคมรอดได้อย่างแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ธรรมดาของโลก ไม่รู้กันหรอกหรือ แต่สำหรับเราพี่น้อง เราไม่เชื่ออย่างนั้น เราไม่ปล่อยให้การมีมารยาท การมีการศึกษา การมีวัฒนธรรมแต่เปลือก โดยไม่อย่างรากลึกไปให้ถึง การมีการศึกษาในสิ่งที่พระสอนอย่างแท้จริง อย่างคนเหล่านั้น เข้ามามีอิทธิพลในตัวเราเป็นอันขาด ถึงเราจะไม่มีมารยาท การศึกษา และวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นเปลือกนอกสูงส่งอย่างพวกเขาก็จริง มารยาท การศึกษา การมีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีแบบชาวโลกเขา เรามีไม่ถึงตามมาตรฐานของพวกเขา ก็ไม่เป็นไรพี่น้อง พวกผู้ดีตีนแดง ดัดจริต เดินดินนิดหน่อย ก็บ่นเจ็บเท้ากันแล้ว อดทนทำดีจริงใจนิดหน่อย ก็ไม่เอากันแล้ว ชอบแต่จะคดคดโกงโกง รู้มากเอาเปรียบ เหยียบย่ำคนอื่นเขาอยู่ร่ำไป เหมือนสัตว์ที่ชอบกินแต่สิ่งปฏิกูล เป็นคนอย่างนั้น เราไม่ขอเอาด้วยพี่น้อง แต่เราจะขอพยายาม เป็นคนมีมารยาท มีการศึกษา และมีวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีที่เที่ยงแท้ของพระ ในใจของเราให้จงได้อย่างนี้จะดีกว่า และเราก็แค่ออกแรงพยายามของเราเท่านั้นเองด้วย บางทีเราก็ทนไม่ค่อยจะได้เหมือนกัน แต่เราจะพยายามฝืนใจทน เพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวพระจะไม่ทรงทอดทิ้งพวกเราที่มีความตั้งใจดีพยายามอย่างนี้ นี่แหละพี่น้องที่รัก คนในโลกที่เขาอยู่กันอย่างคนมากมารยาทอย่างนั้นน่ะ เขารู้ว่าเราตั้งใจจะใช้วิธีการอยู่ในโลกอย่างนี้ ซึ่งลึกซึ้งไปถึงแก่นความดี มากกว่าวิธีการที่พวกเขาใช้กันอย่างผิวเผินสร้างภาพ ซึ่งเขาคิดว่าน่าจะใช้ได้ผลดีในการอยู่ให้รอดได้ในโลก รอดอย่างคนเห็นแก่ตัว อย่าไปสนใจคนอื่น อย่างพวกเขา อย่างพวกเขานั้น แต่ได้วิธีการของพวกเรา แต่ แต่ด้วยวิธีการของพวกเรา เขาไม่มั่นใจว่ามันจะรอดได้จริง แต่ถึงรอด มันก็จะต้องรอโลกหน้า ซึ่งมันช้าไปสำหรับพวกเขา เขาไม่เอาอย่างนั้น แต่เขาเห็นเราจะทำอย่างของเราอย่างนี้ เขาก็เลยรู้สึกแปลกใจอย่างมากๆเลยนะพี่น้อง พี่น้องรู้เปล่า ที่พวกเขาเห็นว่ามีคนกล้าบ้าดีเดือดอย่างพวกเราอยู่ในโลกใบนี้ด้วยหรือ ยังมีคนกล้าบ้าดีเดือดอย่างนี้อยู่ในโลกใบนี้ด้วยเลย มันไม่น่าจะเป็นไปได้ แล้วมันจะอยู่รอดได้จริงหรือ พวกเขาจะคอยดู เราก็จะตอบเขาในใจเราว่า เราก็ไม่ได้หวัง ว่าตัวเราจะอยู่รอดในโลกนี้ใบนี้ได้หรอก แต่เราหวังว่าความดีแท้ของพระต่างหาก ที่จะอยู่รอดในโลก และพวกคุณทุกคนทั้งหมดที่คิดกันอย่างนั้น ก็จะได้อยู่รอดจริงๆ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้านิรันดรกับพวกเราด้วย นั่นต่างหาก คือสิ่งที่เราหวัง หนังสือกิจการอัครสาวกบทที่สี่ ข้อ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเราก็ยอมรับว่า สำหรับตัวเราเองก็ใช่ว่าเราจะเชื่ออย่างนี้ได้ง่ายๆเหมือนกัน เราเองก็ค่อนข้างจะเชื่อยาก แต่สุดท้าย เราก็เชื่อของเราจนได้นี่แหละ เพราะวารสารนักบุญมาระโกบทที่สิบหก ข้อ เก้า ถึง สิบห้า พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ